สวัสดีจ้า เอฟซีที่น่ารักทุกผู้ทุกคน กะคลิปที่ฉันกลับบ้านนั่นล่ะจ้า เวลาฉันกลับบ้านฉันกะออกไปสวนไปเก็บไข่ พาลูกออกไปเก็บไข่เนาะ นี่ไก่ไข่ที่เฮาเลี้ยงไว้เนาะ ไก่นี่เฮาก็เลี้ยงไว้ประมาณ 30 โต ก็เลี้ยงไว้จั่งบ่ได้ซื้อไข่กินเนาะ นี่เฮาก็เลี้ยงไว้ให้ลูกไว้กิน แล้วก็ไว้กินในครอบครัว ถ้าไข่มันหลายเฮาก็แบ่งไปขาย เฮาก็สิได้เงินมาจุนเจือในครอบครัวไปอีกทางหนึ่ง การเลี้ยงไก่นี่ มันก็เป็นการลดต้นทุนของเฮาเด้ เฮาก็เลี้ยงแหนแดงไว้ข้างหลังคอกไก่เนาะ เพื่อให้ไก่นี่บ่ได้กินเฉพาะหัวอาหาร เฮาก็เลี้ยงแหนแดงไว้ให้ไก่กิน แล้วก็มีผักบุ้ง มีผักอิหยังต่างๆ เฮาก็เอามาให้ไก่กินได้เนาะ มันก็สิลดต้นทุนของเฮาไปอีก เวลาเฮาเลี้ยงไก่ไข่จ้ะ ข้างคอกไก่เฮาก็สิปลูกต้นบักตะกบ เอาไว้ให้ไก่กิน ให้ไก่จิกกินเวลาบักตะกบมันสุก แต่ตอนนี้เฮาก็ให้คนน้อยเขาไปเก็บไข่ไก่ <laughs> เบิ่งแหน่ อุ้มไก่ออกมา เพิ่นสิเก็บไข่ เบิ่งไข่ไก่นี่ก็ไข่มื้อหนึ่งก็ประมาณ 10 หน่วย 20 หน่วย แล้วแต่จ้า นี่เขาก็สิเก็บ อุ้ย ม่วนหลาย อันนี้ก็คืองานอดิเรกของคนน้อยเนาะ เขาไปเก็บไข่หลังเลิกเรียน นี่จ้า เก็บไข่เสร็จเฮาก็สิเอาอาหารให้ไก่ เพิ่นก็บอกว่า เอ้า ตาเพิ่นบอกว่า เอ้า อยู่ตรงนั้นไงไข่ไก่ พะนะ เพิ่นก็เหลียวหา เอ้า อยู่ไหนล่ะคะ หนูมองไม่เห็น <laughs> เพิ่นก็หาไข่ไก่บ่เห็น เอ้า บัดนี้พ่อเพิ่นก็ย่างเข้าไปหานำ เอ้า พาลูกหาเก็บไข่ไก่เด้อบัดนี้ เอ้า ส่องหาแล้ว เอ้า อยู่ไสซะแน่เนาะไข่ไก่ เอ้า เหลียวเบิ่งสู่ซอกสู่มุมอยู่ไสล่ะเนาะไข่ไก่บัดนี้ <laughs> เพิ่นก็หาไปหาไป นี่จ้า เสร็จแล้วนี่เฮาก็มีเป็ด เอ้า ไก่ก็ออกมาอีกตัวหนึ่ง เฮาก็เลี้ยงเป็ดอยู่สองตัว เสร็จแล้วจ้า ไข่ไก่เฮาเก็บมาแล้ว นี่ เพิ่นก็สิเอาออกมา ออกมานับไข่ไก่ว่าได้จักหน่วยเนาะ เสร็จแล้วเพิ่นก็สิย่างเข้ามาจับไก่เด้บัดนี้ คนน้อย เอาออกมา ออกมา พะนะ เพิ่นว่า เพิ่นเอิ้นไก่ มานี่ มานี่ เดี๋ยวแม่จะอุ้มไปเข้าคอกไก่กับเพื่อน พะนะ เพิ่นว่า <laughs> พุ้นน่ะ ย่างไปแล้วบัดนี้ เอามาให้คุณตาเพิ่น อุ้ย อุ้มไก่นี่บ่ย้านเลยเด้ เก่งคักเก่งแน่ เอา <laughs> ตาบอกว่า เอ้า ยังเหลือไข่ไก่ ไก่มันออกมาไข่อยู่ข้างนอกแหม พุ้นน่ะ เพิ่นก็ย่างออกมาแล้ว บัดนี้เพิ่นก็สิเอาไข่มานับใส่แผงเด้บัดนี้ นับไป อู้ มีจักหน่วยเนาะ เพิ่นก็นับ หนึ่ง สอง สาม เพิ่นก็นับ มีจักหน่วยจ้า ความสุขของเฮาเวลาเฮาได้กลับบ้านเนาะ มาเบิ่งคนน้อยสินับไข่ให้เบิ่งจ้า
หก หก 20
ว้าว วันนี้ได้ไข่เยอะเลยใช่ไหมคะ
อันนึงอะ
โอ้ ได้เก้าฟองเลยเหรอ
ตาจะขายไข่เท่าไหร่
กาบกาบ เป็ดกาบกาบกาบ เป็ดทำอะไร